ขี่เร็วๆ ไวๆ นึกว่าจะไปถึงพระ
ไขมันจะละลายไหมคะ
จะขี่ทุกวันก็ละลายแหละ ต้องกระโดด
กระโดดกบ ให้ไขมันละลาย
แดดมันร้อน
เดี๋ยวผิวเสีย
ดำอยู่แล้ว
ขาวจั๊วะ ขาวจริงๆ
พูด
ตึง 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 แข็งแรง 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 ไม้ หนึ่ง สอง สาม
ป๊าด มันจะกัดกันทำไมตอนนี้วะเนี่ย หมดเรื่องเลย วิ่งวิ่งแบบสมัยเรียนอะเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ร้อยเท่าไหร่ที่วิ่งอะ
<laughs> วิ่ง 100 เมตร
วิ่ง เออวิ่ง100 เมตรอะ
400 เมตร
อันนั้นก็ได้4 คูณ 100
4 คูณไส้4 คูณ 100
อ่าลองวิ่งดิ
วิ่ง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 
จะแดดเปรี้ยงเลยว่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
7 โมงกว่า
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง โชคดีวันนี้เดินได้ วิ่งได้ ลูกสาว
ประตู
อันนี้
มันจะออกไปกินอาหารเม็ดมันได้ยินถังอาหารเม็ดมันมอง
ปล่อยไหมคะ
เดี๋ยวเป็นปล่อยเอง
ปล่อยลูก ลูกสาวเอามีกี่ตัวคะ5 ตัว ลูกสาวน่ารักทุกคน
อภิสิทธิ์ได้ตัวเดียว
โอ้ยสง่างามลูกสาว ฮูลาฮุปไม่ได้
เฮ้ยต้องพูดวันนี้เป็นอะไรเกี่ยวกับอะไร
โอ้
โอ้
ตอนนี้โชคดีแข็งแรงค่ะ แข็งแรงมา6 ปี หลังจากที่นอนป่วยป่วยป่วยมา โชคดีมากเลยที่คุณหมอตัด เนื้อร้ายออกไปไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารตัดไป 60% ลำไส้ ตับอ่อนม้ามกระบังลม ถือว่าโรคมะเร็งลำไส้สาเหตุ คือดื่มน้ำน้อย ทำให้ อุจจาระแข็งท้องผูกบ่อยๆ ดังนั้นวันนี้มีความสุขกับทุกวันทุกวันทุกวัน โชคดีค่ะ เช้าๆได้ตื่นมาสูดลมหายใจ ที่บริสุทธิ์
ดังขึ้น
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ทุกคนต้องรักษาสุขภาพ ต้องแข็งแรงขอบคุณน้องเพนค่ะน้องเพนผอมลงทุกวันทุกวัน น่ารักที่สุด เราก็จะมีโปรแกรมทำกิจกรรมความดี ตลอดไปค่ะ เอาละค่ะโยนให้สูงดรัมเมเยอร์ อีกครั้งหนึ่ง3 4ตึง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 
ทำเพื่ออะไร ให้มือให้ร่างกายเพื่อ
โอ้โหเพื่อให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นค่ะ
อ่า
ไม่เช่นนั้นเนื้อ
จะเป็นอะไร
จะเป็นพังผืด
แล้ว
แล้วก็ ต้องไปนอนติดเตียง เดินไม่ได้
ทำทุกวันนี้เพื่อ
เพื่อให้จิตใจแจ่มใส สุขภาพดี
ร่างกาย
ร่างกายสุขภาพสมบูรณ์ โอ้โหคำว่าสมบูรณ์ เท่ากับอวบหรือเปล่า
ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงโรคภัยไม่มี
ไม่มือเท้าชา
เบียดเบียน พระคุณเจ้ามาแล้วดีใจเดี๋ยวได้ตักบาตรค่ะ ขออนุญาตวิ่งไปเอา อุปกรณ์การตักบาตร วันนี้นัดช่างให้ทาสี
เอาช่างมาวันนี้อ่ะ
ช่างจะมาวันนี้ค่ะ สาธุ สาธุ เหนื่อยไหมท่านสาธุ สาธุ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญพร
สาธุ อึ๊บแข็งแรง แข็งแรง
ว่าไง
แข็งแรง พักให้หายเหนื่อยก่อนค่ะแล้วก็เดิน
ด้วย
ร้อน สาธุวันนี้ร้อนเลยนะคะ ร้อนแดดวันนี้ร้อนแดดแดดร้อน
นี่วันนี้แดดแรงมาก
ยิ่งพักยิ่งไกลยิ่งเดินยิ่งใกล้
สาธุค่ะ สา
เดินยังไง
ไปดูเรื่อง
ธุสาธุ
ที่ดำไม่ได้ดูวะ
อยู่ในบ้านค่ะ
อ่า
ไม่ออก
ลูกสาวคนเล็ก สวยมากเลย ผอมลง น้องจักรแลนสวยมาก
รถมา รถมารองเท้า ใส่รองเท้าก่อน
น้องแหลนน้องแหลนรถมาลูก แหลนขารถมาค่ะแหลนรถมา
แดด แดดมันลบได้
แหลนรถมาลูกแหลนรถมาแหลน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 
จักรถ
ยักษ์รถมาไอ้ ยักษ์รถมา ยักษ์มานี่ลูกจักรแหลน น้องหมาสวยที่สุดในโลก น่ารักที่สุด แหลนคะ
จักไม่ค่อยหลบรถอะจักอะ
ลูกสาวมา โอ้ยคนนี้สวย
อุ๊ย
สวยสวยสวยอ้ายหนัก จากเด็กตัวเล็กๆ
ต้อง พูดคำว่าจบคลิปเวลาเป็นนั้นนะ